มาดูเรื่องราวนี้หน่อยในที่สุดเนี่ย พระเอกลิเกแต่ว่าไปก่อเหตุสลดที่ไปฆ่าลูกเลี้ยงแล้วยังข่มขืนลูกเลี้ยงอีกหนึ่งคนตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะสำหรับภรรยาของเขาแล้วก็แม่ของเด็กเนี่ยบอกเลยบอกว่าขอให้ผู้ชายคนนี้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำมันโหดเหี้ยมเกินจะรับได้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาคนก่อเหตุซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงเป็นพระเอกลิเกชื่อว่านายกิติทัศน์อายุ 48 ปีเอาค้อนทุบหัวลูกเลี้ยงชื่อว่านายเอนามสมมุติลูกเลี้ยงอายุ 18 ลูกเลี้ยงเนี่ยป่วยเป็นออทิสติกเอาค้อนทุบหัวตอนที่ลูกหลับอยู่ในบ้านเป็นแผลขนาดใหญ่แล้วเอเลือดคั่งในสมองสุดท้ายเสียชีวิตค่ะยังไม่พอมีข้อมูลว่านายกิติทัศน์เนี่ยล่วงละเมิดลูกเลี้ยงผู้หญิงอีกคนตอนนี้อายุ 11 ขวบแต่ว่าก่อเหตุกับน้องตั้งแต่น้อง 8 ขวบนะคะส่วนนางสาวรสุคนแม่ของเด็กทั้งสองคนแล้วในขณะเดียวกันเขาก็เป็นเมียของนายกิติทัศน์ด้วยบอกต้องการให้ตำรวจเนี่ยจับตัวนายกิติทัศน์ให้ได้แล้วลงโทษดำเนินคดีให้ถึงที่สุด คดีนี้ตำรวจแกะรอยอยู่1 สัปดาห์สุดท้ายจับกุมตัวเขาได้นายกิติทัศน์ใช้ชื่อในการแสดงลิเกนะรักยิ้มทับทิมสยามแล้วก็มีการหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ละหานทรายที่บุรีรัมย์รอที่จะหนีข้ามประเทศไปสุดท้ายตำรวจรวบตัวมาสอบเค้นที่สภ.เมืองนครราชสีมาตัวเขามีสีหน้าเรียบเฉยค่ะส่วนอดีตภรรยางี้ก็แล้วกันแม่ของเด็กที่เสียชีวิตมารอดูหน้าเลยมารอดูอยู่หน้าห้องสอบสวนเลยแล้วเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะความเมาแล้วก็บอกเลยว่าขอให้นายกิติทัศน์รับกรรมให้ถึงที่สุดค่ะ
คนทำผิดก็ต้องรับผิดนะคะต้องรับโทษในสิ่งที่ทำนะคะเพราะช่วงที่เราทำไปแล้วไม่คิด คนเรามันต้องคิดก่อนทำนะคะไม่ให้ทำแล้วไม่คิดอะไรเลยนะคะเพราะว่าคนนะคะเด็กก็มีหัวใจคือตอนทำแล้วก็เด็กเขานอนหลับอยู่ด้วย คือก็เหมือนแบบทำคนตายทั้งเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ไงลองเป็นลูกหลานของคุณมั่งโดนถูกกระทำอย่างเงี้ยความรู้สึกของคุณเป็นยังไง
ตัวเธอบอกนะคะบอกว่ายังทำใจไม่ได้ไม่อยากจะเห็นหน้าไม่รับการขอขมาไม่ให้อภัยถ้าเกิดมีการนำตัวไปทำแผนก็ให้ญาติๆตัดสินใจแล้วกันว่าจะทำอย่างไรคดีนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 13 ปีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ